เหรียญที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมวันนี้นะครับ มีการเล่นหากันหลักแสน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มีการเล่นกันสูงสุดถึงเหรียญละ 340,000 บาท สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ โดยหลักๆแล้วช่องของผมก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ เหรียญที่ระลึก เหรียญหมุนเวียน รวมไปถึงธนบัตร และบางคลิปวิดีโอก็มีวัตถุมงคลนะครับ บางคลิปวิดีโอก็มีประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ธนบัตร สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเหรียญที่ระลึกที่มีราคา 340,000 บาท จะเป็นเหรียญแบบไหนนั้นนะครับ ไปรับชมเลยครับ เหรียญที่ระลึกชนิดราคา 100 บาท เป็นเหรียญที่หลายๆคนมีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สังเกต ต้องบอกก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้เล่นหากันแรงมากๆนะครับ แรงขนาดไหน แรงหลักแสนเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 100 บาท วาระที่จัดสร้างก็คือ ที่ระลึกครบ 100 ปีกระทรวงการคลัง เป็นเหรียญที่ระลึกที่สร้างในปีพ.ศ. 2518 นะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเงินที่หน้าเหรียญบอกชนิดราคา 100 บาท สำหรับเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการผลิต 30,000 กับอีก 20 เหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 และพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ตรงนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรูปของหอรัชดากรพิพัฒน์ ใต้รูปของหอรัชดากรพิพัฒน์จะระบุชนิดราคาของเหรียญก็คือชนิดราคา 100 บาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกธรรมดาและบล็อกที่หายากนะครับ สำหรับบล็อกธรรมดานั้น ราคาก็ยังไม่แพงมากนักนะครับ สำหรับราคาตามหนังสือคู่มือบล็อกธรรมดาจะเล่นหากันอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ส่วนบล็อกที่หายากนั้นนะครับ บอกได้เลยนะครับ ในวงการนักสะสมจะเรียกเหรียญนี้ว่าบล็อกพระพักตร์ด็อกเตอร์ซุนนะครับ เพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นบล็อกที่พระพักตร์ เพี้ยนนะครับ สาเหตุก็คือพระพักตร์ของรัชกาลที่ 5 คล้ายกับด็อกเตอร์ซุนยันเซนนะครับ ราคาประเมินตามคู่มือบอกไว้ตามหนังสือนะครับ อยู่ที่ประมาณ 140,000 บาท แต่ปัจจุบันนะครับ ว่ากันว่าเหรียญนี้มีราคาเกินหนังสือคู่มือไปเยอะแล้วนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกพระพักเพี้ยน ได้มีการนำไปเข้าประมูลด้วยราคาเริ่มต้นที่ 160,000 แน่นอนครับ เหรียญที่นำเข้าประมูลเป็นเหรียญที่หายากและผ่านการเกรด คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในงานประมูลต่างพากันประมูลเหรียญนี้เลยนะครับ และราคาจบประมูลไปที่ 340,000 บาท ในปีพ.ศ. 2563 ในเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นตามคู่มือนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้เจอเพียงแค่ 1 เหรียญหรือ 2 เหรียญ แต่มีการเจอหลายเหรียญนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ตามรูปนะครับ บล็อกปกติกับบล็อกพระพักเพี้ยน ราคาจะต่างกันมากนะครับ ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้ก็เพื่ออยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนมีราคาแพง ไม่แน่นะครับ เหรียญที่มีราคาแพงอาจจะอยู่ในมือของเพื่อนๆก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีครับ